วันที่ 3 กุมภาพันธ์ เป็นวันทหารผ่านศึกนะคะ สัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึกก็คือดอกป๊อปปี้ค่ะ ซึ่งสีแดงของดอกป๊อปปี้ก็คือเลือดของทหารหาญที่ได้หลั่งชโลมแผ่นดินไว้ด้วยความกล้าหาญและก็เสียสละอันสูงสุดค่ะ ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะมอมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เราก็ไปเริ่มยิกแก้มหยอกฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องทั้งชีวิตเราดูแลแม้เวลาฉี่ ณรถสุขาเคลื่อนที่กรุงเทพมหานคร <laughs> ดูสิครับดูสิครับจับได้แล้วนะดูชีดูชีเขากำลังทำอะไรอยู่นะเนี่ย
จี๊ดจี๊ดนั่นผู้ว่าถ้ำมองนี่ฮะ จี๊ดจี๊ดละเมิดสิทธิผู้อื่นนั่นเนี่ย
โอ้โหไอ้ยาแต่เอ๊กล้องดัมมี่น่ะเคลียร์ก่อนจะดีไหมล่ะเจ้าคะ <laughs> ท่าน ต่อไปติดตามกันที่ Daily News กับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
ไอ้ย่อเลือกตั้งไปแล้วนี่นามายืนส่องไฟทำไมอีกนะครับป้า
ก็ดูเองสิว่าฉันเนี่ยสาดไฟไปที่ไหนบ้างนั่นไงกรรมการสิทธิมนุษยชนและกสมกระทบชิ่งไปที่กกต.และนั่นสาดส่องไปยังที่ตลกศาลรัฐธรรมนูญไงล่ะ
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้าใจแล้วล่ะ
นั่นแหละเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้โอ้โอ้โอ้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยล่ะเจ้าค่ะเอ้ย อาตาสว่างทั้งแผ่นดิน <laughs> เอาละวันนี้ก็หยิกแกมหยอกกันพอประมาณนะเจ้าค่ะตอนนี้หม่อมป้าก็ได้เวลาพาหญิงเล็กไปแจกดอกป๊อปปี้ก่อนดีกว่าเจ้าค่ะเอ้ยเอาไปละหลานละ
อย่าลืมนึกถึงทหารหาญกันด้วยนะคะ สวีดาสวัสดีเจ้าค่ะ